ฟักทองนะครับดูนะครับเนี่ย ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับนะ งามดีครับเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ในช่วงนี้นะครับแมลงเต่าแตงหรือแมลงเต่าทองนะครับชอบกินนะครับนะชอบกินใบนะครับเพื่อนๆนะ ที่สวนผมจะใช้นะครับจุลินทรีย์ทั้งหลายนะครับนะเป็นยา สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับมาดูวิธีการปลูกฟักทองนะครับแบบบ้านๆกันนะครับปลูกไว้รับประทานกันนะครับในครัวเรือนของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรานะครับ จะทำการนะครับขุดหลุมนะครับเราจะปลูกเป็นหลุมนะครับสำหรับฟักทองนะครับนะเราจะขุดหลุมนะครับแต่ว่าเราจะขุดหลุมแบบตื้นๆนะครับใช้วิธีการพรวนดินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับดูดินนะครับเนี่ย ครับดูดินของเรานะครับเนี่ย เราจะขุดแบบนี้นะครับเนี่ย ขุดให้ให้ให้อยู่บนพื้นเฉยๆนะครับเนี่ยนะครับ ขุดแค่แบบว่าเพียงผิวๆนะครับแล้วก็ให้ดินพอพอละเอียดนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนะครับทำการ ปลูกนะครับ โดยการที่เรานะครับ เราจะมีนะครับเมล็ดฟักทองนะครับที่เราได้เก็บ ไว้ทำพันธุ์นะครับหลังจากที่เราได้ปลูกไปคราวที่แล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับแต่ว่าเนื้อดีนะครับเหนียวนะครับเนื้อเหนียวนะครับแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะครับสำหรับฟักทองนะครับ ผมได้เก็บ เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ หนึ่งลูกนะครับอันนี้นะครับประมาณหนึ่งลูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนะครับจะโรยนะครับปุ๋ยลงไปนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราจะโรยปุ๋ยลงไปนะครับ หลังจากโรยปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ยโรยปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการนะครับนำเมล็ดฟักทองนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ นี่นะครับนำเมล็ดฟักทองที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ลงไปปลูกนะครับเพื่อนๆนะ ลงไปปลูกนะครับ นะครับ กบนะครับกบแบบง่ายๆนะครับเราจะปลูกแบบพื้นบ้านเรานะครับแบบสมัยโบราณนะครับหรือว่าสมัยก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้นำดินกบเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาฟางนะครับหรือว่าเศษหญ้าวัสดุต่างๆนะครับ มาคลุมนะครับนะ เนี่ยครับแค่นี้นะครับก็เป็นอาการเสร็จแล้วนะครับหนึ่งหลุมนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันอีกนะครับว่าเราจะปลูกกันนะครับหลุมหนึ่งนะครับเราจะหยอดเมล็ดฟักทองไว้นะครับประมาณนะครับอ่าประมาณห้าเมล็ดถึงหกเมล็ดนะครับเพื่อนๆนะครับนะ นะครับ เราจะทำการปลูกนะครับเพื่อนๆดูนะครับปลูกหลายๆหลุมนะครับนะ กระจายกระจายไปนะครับห่างกันประมาณสี่เมตรนะครับเพื่อนๆนะนะครับโรยปุ๋ยลงไปนะครับ นะครับโรยปุ๋ยขี้ขี้วัวหรือขี้ควายนะครับเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับเพื่อนๆนะครับโรยนะครับนะโรยเมล็ดลงไปนะครับประมาณ ห้าหก เมล็ดนะครับเพื่อนๆนะห่างๆกันนะครับหลังจากนั้นก็เอาดินกลบนะครับนี่นะครับปลูกแบบสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับฟักทองนะครับมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับทำอาหารได้นะครับนะทำอาหารได้หลายๆอย่างนะครับ ครับผมนี่เป็นหลุมที่สองนะครับหลังจากกลบดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนะครับนะ เอาฟางหรือเศษวัสดุต่างๆนะครับคลุมมาไว้นะครับนะ พอเราลดน้ำนะครับ ฟางนะครับก็จะ ทำให้นะครับนะความชุ่มชื้นนะครับของดินก็ยังอยู่นะครับเมล็ดฟักทองก็จะงอกง่ายนะครับนะ นะครับประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับเมล็ดฟักทองจะขึ้นนะครับเพื่อนๆนะเมล็ดฟักทองจะขึ้นนะครับ ปลูกง่ายนะครับฟักทองนะครับนะฟักทองนะครับ นะปลูกง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากหลังจากที่เรา ได้ทำการ ปลูกเสร็จแล้วนะครับเราจะรดน้ำเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนะนี่นะครับรดน้ำเลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มก่อนเลยนะครับนะรดทุกวันนะครับเพื่อนๆรดทุกวันนะครับเนี่ยฟางเนี่ยครับหรือว่าเศษวัสดุต่างๆนะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะมีประโยชน์นะครับ นะครับนะนี่นะครับ การความชื้นนะครับระเหยออกไปได้โดยง่ายนะครับนะเราจะคุมฟางไว้ตลอดนะครับหรือว่าเศษเศษหญ้าต่างๆนะครับเพื่อนๆนะ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับประมาณเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันนะครับเราจะไปดูนะครับความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเมล็ดฟักทองนะครับจะขึ้นหรือยังนะครับนะหรือว่าต้นฟักทองจะขึ้นหรือยังนะครับ ฟักทองจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆดูนะครับดูใบนะครับนะ ดูใบนะครับ แบบนี้นะครับได้กินลูกแน่นอนนะครับหรือได้กินผลแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับฟักทองนะครับก็ตอนนี้ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับฟักทองนะครับดูนะครับเนี่ย ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับนะ งามดีครับเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ในช่วงนี้นะครับแมลงเต่าแตงหรือแมลงเต่าทองนะครับชอบกินนะครับนะชอบกินใบนะครับเพื่อนๆนะ ที่สวนผมจะใช้นะครับจุลินทรีย์ทั้งหลายนะครับนะเป็นยาฆ่านะครับฆ่าหรือไล่นะครับไล่แมลงนะครับ จำพวกจุลินทรีย์นะครับมาฉีดพ่นนะครับนะมาฉีดพ่นเพื่อเพื่อนะครับเพื่อป้องกันและนะครับดูแลต้นไม้ดูแลฟักทองนะครับนะไม่ให้แมลงเต่าแตงหรือแมลงเต่าทองนะครับมากินได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยงามดีนะครับเนี่ย นะครับประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับสิบห้าวันนะครับนะดูนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะนำไปใช้ประโยชน์นะครับให้แก่บ้านเรือนของเพื่อนๆนะครับนะครับผมในการปลูกฟักทองนะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel นะครับเรานะครับทางเรานะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังอีกนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม